จ้าพี่น้องมื้อนี้แม่จะอ่อม เนื้องัวใส่ผักชีลาวใส่ ดีขมๆนะคะ อ่อมขม เนื้องัวใส่ผักชีลาวนะคะ อยู่ในนี้ก็จะมี กระเทียม หอมแดงพริกแห้ง ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เอามาผัดใส่น้ำมันให้หอมซะก่อนนะคะ อ่อมขมนะคะอ่อมขม เนื้อวัวใส่ผักชีลาว กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพอเครื่องหอมแล้ว <coughs> ก็ใส่เนื้อลงไปผัดนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ผัดเองก็จามเองนะคะงานนี้ พริกขึ้นจมูกนะคะ ผัดไปสักระยะหนึ่งนะคะ ให้มันหอมก่อน เตรียมน้ำล้างครกไว้ค่ะ ผัดให้มันแห้งๆหอมๆสักก่อนนะคะ เวลาออมน้ำสีแสบค่ะเนื้อ คันถ้าเอาใส่น้ำใส่เครื่องเลยมันบ่แสบนะคะเป็นคือจังต้มเนื้อนะคะ แต่จังสีมันสิแสบกว่ามันจะได้กลิ่นหอมของหม้อนะคะ เครื่องเทศแล้วก็ ค่อยไหม้หม้อบัดนี้ถ้าเติมน้ำไปมันสิหอม ผัดแห้งๆ เสร็จแล้วใส่น้ำลงไปค่ะ เนี่ยหอมค่ะ ปรุงเลย <coughs> ผงชูรสค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะคะไม่ใช่ชู่ น้ำปลาแดก เอาละ ตามด้วย ดีเราค่ะ ดีงัวนะคะ <coughs> นี่ดีงัวต้มมาจากเมืองไทยนะคะ <coughs> ใส่ซองฟิตไว้นะคะ ใส่ดีงัวลงไปค่ะ ของแท้ ซื้อจากคลองเตยบ่ต้องห่วงบ่มีส่วนผสมใดๆดีงัวล้วนๆ ใส่ลงไปค่ะ ซำนี่กะขมแซ่บนะคะดีงัว วิธีการต้ม เติมน้ำตาลทรายลงไปนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำปลาแท้นะคะใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็ใส่ดีวัวลงไปรับรองว่าเก็บไว้ได้เป็นปีและรสชาติจะอร่อย ค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมนิดนึงนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บ ผมอำลำ น้ำปลาจักหน่อย ได้ผล เรียบร้อย จากนั้นเขาก็ รอจักหน่อยเขาก็ใส่ผักซี่นะคะ ผักชีลาวผักชีลาว <coughs> ผักชีลาวไม่ใหญ่หน่อยเมื่อคืนนี่อากาศเย็นหลายค่ะพี่น้องเอ้ยผักชีลาวก็เป็นน้ำแข็งหมด-15 องศาค่ะ <coughs> ใส่เอาพอละ เดี๋ยวต้มแซ่บเอาละเนาะ เบิ่งผักชีลาว ผักชีลาวถืออันความเย็นของหิมะ เมื่อวานน่ะไปไว้อันอยู่หลังบ้านเนาะค่ะ บ่ต้องเก็บในตู้เย็นนะบัดนี้ลืมคิดไปว่ามื้อวานนี่องศามันติดลบแห้ง พี่น้องเอ้ย เช้าก็สร้างมันเนาะ ไปกินแซ่บคือเก่า ออมเอาเจาะ <coughs> ใส่ผักชีลาวลงไปก็เรียบร้อยอ่อมขมเนื้อ แล้วเราจะไหนเขาจะใส่ผักค่ะใส่ที่แล้วก็ใส่ผักซี่ลูกโดดลงเรียบร้อยค่ะ อ่อมขมบ้านๆอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ อ่อมมื้อนี้จะบ่ใส่ข้าวคั่วนะคะเพราะว่าบ่ต้องการให้น้ำมันข้น มื้อนี้สิเอาพอเอาเจาะ ปกติจะใส่ข้าวคั่วมื้อนี้บ่ได้ใส่นะคะ จะใส่จักหน่อยบ่ ใส่จักหน่อยเนาะให้มันหอมเดี๋ยวก่อนตำใส่แป๊บเดียวใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วตำเฉพาะกิจเลยค่ะนี่ ขูดออกจากครกใหม่ๆเลย เรียบร้อย มา ข้าวเหนียวห่อนๆกำลังนึ่ง สิกินแซ่บๆเบิ่งมื้อนี้คุณน่ะโอ้ยอัวรัวแล้วค่ะปิดไฟใส่ได้ ได้เรื่องได้เรื่องเดี๋ยวจะตักใส่จานให้ดูนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะอ่อมขมเนื้อ ดีงัวแท้ ใส่ผักชีลาว ข้าวคั่วหอมๆ สูตรแม่ไหย่น้อยก็พร้อมเสร็จสรรพ พร้อมสิจ้ำสิคุ้ยกินแล้วเนาะค่ะเนาะ เนื้อแม่น้อยใส่เนื้อเป็นเนื้อติดมันติดเอ็นนิดนึงนะคะ สิแซ่บมากนะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อพี่น้อง หนึ่งความฮักหนึ่งปรารถนาดี นี่แหละเมืองอีสานเฮา มีของดีหลายอย่าง แนวแซ่บบ่อึดบ่อยากเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ แม่ก็สิลงมือลงไม้กินแล้วเนาะค่ะเนาะ หนึ่งความฮักหนึ่งปรารถนาดีจ้า ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ